สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับ วันนี้พบกัน วันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ในหนังสือบทศิลาบทที่ สิบแปด ข้อ แปด ถึงข้อ สิบสี่ นะครับ ก็เป็นหัวข้อ ที่กล่าวถึงเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้เราพูดถึงความยิ่งใหญ่พระเจ้า วันนี้เราพูดถึงความไม่เที่ยงแท้ของมนุษย์นะครับ บทศิลาให้หัวข้อไว้ว่าความไม่เที่ยงแท้ของมนุษย์นะครับ มีเขียนไว้ว่าดังนี้นะครับ บอกว่า มนุษย์คืออะไร มีประโยชน์อะไร ความดีของเขาคืออะไร ความชั่วของเขาคืออะไร ชีวิตของมนุษย์ ถ้าถึงร้อยปีก็นับว่ามากแล้ว แต่อายุไม่กี่ปีของเขาเปรียบกับนิรันดรภาพ ก็เหมือนน้ำหยดเดียวในทะเล หรือเหมือนทรายเม็ดเดียว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพากเพียรอดทนกับมนุษย์ ทรงหลั่งพระเมตตาให้เขา พระองค์ทรงเห็นและทรงทราบว่าจุดสิ้นสุดของมนุษย์นั้นน่าสมเพช พระองค์จึงประทานอภัยให้เขามากยิ่งขึ้น มนุษย์เมตตาเพื่อนบ้าน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเมตตาสิ่งมีชีวิตทั้งปวง พระองค์ทรงติเตียนตักเตือนและสั่งสอน และ ทรงนำเขาดังคนเลี้ยงแกะนำฝูงแกะของตน พระองค์ ทรงพระเมตตา ผู้ยอมรับคำตักเตือนของพระองค์ ทรงพระเมตตาผู้หมั่นปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ครับพี่น้อง หัวข้อใหญ่บอกว่าความไม่เที่ยงแท้ของมนุษย์นั่นก็คือ ถ้าจะตีเฉพาะอธิบายเฉพาะหัวข้อก็คือมนุษย์นั้นไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหม เป็นคนที่บางทีอาจจะมีผิดมีพลาดมีความ อะไรไม่ดีมีข้อบกพร่องต่างๆในชีวิตใช่ไหม และ ความไม่เที่ยงแท้ของมนุษย์อันนี้เองเนี่ยพระเป็นเจ้าพระองค์ จึงทรงลงมาและก็มาหลั่งพระเมตตาให้เขา ด้วยความรักเนี่ยด้วยความรักคือ ด้วย การกระทำให้เขานั้นได้เข้มแข็ง จะได้เจริญชีวิตและก็ได้ มั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นใช่ไหม มนุษย์นั้นถ้าเปรียบเสมือนนะ ก็ พระเป็นเจ้าเปรียบกับพระเป็นเจ้าก็คือมนุษย์ก็เป็นเพียงฝุ่นดินเป็นเพียงเมล็ดทรายเม็ดหนึ่งอะไรต่างๆก็ว่าไปเพราะนั้นคือมนุษย์ไม่ได้มีอะไรเที่ยงแท้เพราะว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างมาและก็เป็นผู้ที่จะต้อง พยายามที่จะดูแลตนเองด้วยโดยอาศัยพระพรของพระเจ้าเพราะพระเจ้าได้ ประทานอิสระเสรีภาพให้กับมนุษย์นั่นเองใช่ไหมและสำคัญก็คือพระองค์จะให้อภัยกับมนุษย์ในในนี้เขียนเนี่ย พระองค์จะประทานอภัยให้เขามากยิ่งขึ้นใช่ไหมถ้าเขาทำผิดพระเจ้าก็จะให้อภัยแล้วก็ให้อภัย แบบ ไม่ไม่ไม่เป็นไปตามความยุติธรรมเลยมันเหนือความยุติธรรมนั่นคือความรักนั่นเองเพราะรักนั่นเองนะความรัก จึงอธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลความรักจึงเหนือความยุติธรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้ามาบอกก็คือให้เรารู้จักที่จะมีความรักกันและกันให้เรารู้จักที่จะดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันแล้วก็รักพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองอะไรต่างๆเหล่านี้ นั่นคือ ความสำคัญพระองค์ทรงติเตือนตักเตือนสั่งสอน แล้วก็นำมนุษย์เหมือนกับคนเลี้ยงแกะ <laughs> ก็ไม่เคยทอดทิ้งเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็แน่นอนเราไม่ได้เห็นพระองค์ลงมาในโลกนี้แบบ สมัยพระเยซูที่ลงมาเดินกับบรรดาศิษย์บรรดาอะไรอย่างนั้นแบบหน้าต่อหน้าแต่ว่าในความเชื่อใน ชีวิตในประสบการณ์ของเรากับพระเจ้าเนี่ยเราก็รู้ว่ามีพระองค์และพระองค์ทรงอยู่กับเราพระองค์ทรงนำชีวิตของเราเสมอเพียงแต่ว่า เรานั้นจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามสิ่งที่พระองค์บอกใช่ไหมมนุษย์เรา ไม่เที่ยงแท้ลวนเลเขาถึงบอกว่าเวลาที่เรา จะฝากความหวังอะไรต่างๆเนี่ยเราฝากความหวังไว้กับมนุษย์เนี่ยจะระมัดระวังว่ามันเปลี่ยนแปลงได้เสมอวันนี้เป็นอย่างนี้อีกต่อไปสองสามปีห้าปีข้างหน้าจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นิสัยอาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหมไม่ต้องดูอื่นไกลลูกของเราครั้งหนึ่งมันก็โอ้โหน่ารักเรียบร้อยเชื่อฟังแต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้วพอโตขึ้นมาหน่อยเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปในทางที่เราไม่ปรารถนาด้วยในสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วยไม่รู้ว่านั่นคือความไม่แน่นอนแต่พระเป็นเจ้ารู้ไหมว่ามนุษย์ไม่แน่นอนเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงพระองค์รู้พระองค์จึงประทานพระพรไงพระองค์จึงให้อภัยจึงยกโทษจึงไม่ถือโทษและจึงพยายามที่จะให้มนุษย์นั้นประพฤติปฏิบัติตนอย่างดีอย่างถูกต้องเพื่อจะได้สามารถที่จะเจริญชีวิต ให้เหมาะสมกับการเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในความเปลี่ยนแปลงในความไม่แน่นอนของมนุษย์เนี่ยพระเป็นเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งพระองค์ยังทรงดูแลพระองค์ยังทรงเอาใจใส่พระองค์ยังทรงช่วยเหลือเสมอทรงให้อภัยเสมอนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญนะครับทรงให้อภัยเสมอพระองค์จะไม่ดูว่าเราทำผิดอะไรมนุษย์คนไหนทำผิดอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งสำคัญจะดูก็คือมนุษย์นั้นเมื่อคราวที่แล้วได้บอกไปได้สำนึกได้กลับใจได้พยายามที่จะตั้งใจที่จะประพฤติดีเพียงไรนี่คือพระเป็นเจ้านี่คือสิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงประทานให้กับมนุษย์เพราะฉะนั้นพี่น้องในโอกาสมหาพรตที่เราอยู่อีกไม่นานเราจะถึง เทศกาล และถึงโอกาสที่เราจะฉลองปัสกาขอให้เราได้สำนึกและให้เราได้มั่นใจในความรักของพระเจ้าและขอให้เราได้รับผลของการ ไถ่กู้ของพระเยซูเจ้านะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของกันและกันขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด